มีความรู้สึกว่าโคราชกับกรุงเทพเนี่ยอยากได้อะไรมีเหมือนกันหมด สิ่งของราคาอะไรเนี่ยคุณภาพของสินค้าเหมือนกัน แล้วก็ ของกินของพื้นบ้านเนี่ยจะราคาถูก ถูกกว่า ความสะดวกก็เหมือนกัน จะลำบากนิดนึงก็คือเรื่องโทรศัพท์ สมัยก่อนถ้าโทรศัพท์กลับบ้านต้องไปที่องค์การโทรศัพท์เขาจะมีตึกอยู่ห้องหนึ่งไว้ให้สำหรับโทรทางไกลเป็นเหมือนกับไม่แน่ใจว่าเป็นเอกชนหรือเปล่าเนาะเราไปถึงเราก็จะมาบอกเราโทรเบอร์นี้เขาก็จะให้เบอร์เราว่าเราลำดับที่1ที่2ที่3นะ แล้วก็เข้าไปในห้องมันจะมีห้อง1 2 3 4เป็นเหมือนห้องซอยแยกๆเป็นตู้โทรศัพท์ แล้วต้องไปโทรหลังทุ่มนึง เพราะว่าจะลดครึ่งราคา ถ้าโทรศัพท์ไปกรุงเทพรู้สึกจะ8นาทีละ8 บาท ถ้าโทรหลังทุ่มนึงก็คือ4 บาท แล้วคุยได้2 นาทีก็เท่ากับคุยนาทีหนึ่งเวลาปกติอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเปิดให้โทรทางไกล เป็นที่สำหรับโทรทางไกลเป็นตึกแถว ตึกตรงหันหน้าหาหอประชุมเปรม เป็นตึกตรงนั้นตรงหลังศาลากลาง จะเป็นเปิดให้สำหรับโทรทางไกล ไปตรงนั้นรถเมล์จะไม่ผ่านไงถ้าไปโทรศัพท์ก็จะต้องนั่งสามล้อกลับ <laughs> เพราะไม่งั้นต้องเดินเดินไกลแล้วไปโทรศัพท์เราก็จะไปคนเดียว ก็จะไม่มีเพื่อนเดิน ก็จะนั่งสามล้อกลับ นั่งสามล้อกลับ3 บาท5 บาทอะไรแค่นั้นแหละค่ะ